知らぬ同士が肩寄せて心も焦がししている。知らぬ同士が肩寄せて心も焦がしている。知らぬ同士が肩寄せて心も焦がしている。知らぬ同士が肩寄せて心知らぬ同士が
ใคร เดี๋ยวใครบอกว่าเหมือนกูเคืองนะเนี่ย ใครบอกว่าเหมือนกูเคืองนะเนี่ย ใครบอกว่าเหมือน ใครบอกว่าเหมือน เหมือนตรงไหน ใครบอกว่าเหมือนนี่กูเคืองนะไม่ได้ภูมิใจ เคืองมากเลยเหมือนอะไร
寄せて心も焦がしている。
ความเหมือนเนี่ยคอยาวไม่ได้แล้วต้องคอสั้นด้วย1 2 3ฮึบ
知らぬ同士が肩寄せて心も焦がしている。
ชี้แจงยังไงให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเราไม่ได้ละเลยคนภาคใต้อะค่ะ
อะไรนะคะ โอ้ ถ้าเอาจริง ๆนะคะ คำว่าละเลยภาคใต้เนี่ย สามีเป็นคนใต้ นะคะ บ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ
โอ้ถ้าไม่ได้ดูแลภาคใต้ละเลยภาคใต้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดละเลยคนใต้ไม่ดูแลภาคใต้ ผัวจะไม่ใช่คนใต้หรอกค่ะจะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะเพราะว่าสามีเป็นคนใต้ โอ้ excuse me sorry Prime Minister เขาหมายถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนภาคใต้ที่กำลังโดนภาวะน้ำท่วมอยู่ เราในฐานะรัฐาธิปัตย์เนี่ยเราจะดูแลอย่างไรแบบไหนการที่เราไม่ใส่ใจเนี่ยเป็นการที่เราไม่ใส่ใจพี่น้องประชาชนภาคใต้หรือไม่เขาถามแบบนี้ คือการน้ำท่วมภาคใต้ไม่เกี่ยวกับกระดอค่ะ คือไม่เกี่ยวกับกระดอ
ชี้แจงยังไงให้ชาวบ้านเข้าใจ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ และต่อไปนี้ขอเชิญพบกับวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่แหกบ้านแหกเมืองวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่แหกบ้านแหกเมืองวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่แหกทุกปรากฏการณ์และวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่ช่อง 3ไม่จัดโมโนไม่จัดท็อปนิวไม่จัด วาไรตี้ทอล์กโชว์ที่แนวหน้าก็ไม่มี วาไรตี้ทอล์กโชว์ช่อง 7 3 5 7เก็บ91 9ไม่มีค่ะ เป็นวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่เราจะอยู่เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนี่คือรายการของดร.มัลลิกาชื่อว่าดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นี่คือรายการ วาไรตี้ วาไรตี้ วาไรตี้ทอล์กโชว์ วาไรตี้ Yes, I am Dr. Malika. Yes, I am Dr. Molly มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุข เป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่มีชื่อกลางชื่อกลางคือบุญมีตระกูล Last name is มหาสุข and first name is Dr. Malika. Yes, I am. First name is Dr. Malika and ประสบความสำเร็จโดยการไม่ลอกข้อสอบ ไม่ลอกข้อสอบ ไม่ได้ลอกข้อสอบแต่จบงานวิจัย2เล่มจากมหาวิทยาลัยรังสิต ปริญญาโทรังสิตปริญญาเอกรังสิตปริญญาตรีรามคำแหง Yes, I am. ไม่ได้ not ลอกข้อสอบไม่ได้ลอกข้อสอบ และต่อไปนี้ขอเชิญพบกับวาไรตี้ทอล์กโชว์ฉบับไม่ได้ลอกข้อสอบ ไม่ได้เคยลอกข้อสอบ เพราะว่าไม่มีใครให้ลอกระบบไม่สามารถที่จะให้ลอกได้เพราะพ่อชื่อบุญมี My name is Dr. Malika แต่ my dad is นายบุญมี My dad ไม่ใช่เทวดาชั้น14 My dad was ไม่ได้โกง My dad was ไม่ได้โกง Yes, I am Dr. มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุข This is program Variety Talk Show on me. Yes ค่ะทอมยำกุ้ง so spicy. Yeah, and ทอมยำกุ้ง so spicy and I am like ต้มยำกุ้ง Yes, ต้มยำกุ้ง so spicy. So yes, ต้มยำกุ้ง so spicy and from Thailand and ต้มยำกุ้ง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  so spicy and ต้มยำกุ้ง is a power. Okay.
It's me. Yes, I am not Prime Minister. I am Dr. Malika, not Prime Minister. Yes, it's a program ตลกโปกฮา Variety Talk Show. Yes, Dr. Malika Variety Talk Show. Everything Jingle Bell ในนี้ is not true. ทุกสิ่งทุกอย่างในโปรแกรมนี้ไม่ใช่สิ่งที่ใช่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพูดกันในนี้ ล้วนเป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้น Yes, this is Variety Talk Show program. ใครถือสาดิฉันจะฟ้อง Yes, lawyer stand by. ใครถือสาดิฉันจะฟ้อง ใครถือสาดิฉันจะฟ้อง Yes, the lawyer can to be stand by. โอเคค่ะ พร้อมนะคะ มีใครไม่พร้อมบ้างคะในนี้ มีคนบอกว่า เล่าเลย เรื่องเล่าขำขัน เล่าเลยรอรอรอคุณพี่คะ ถ้าคุณพี่รีบอ่ะ คุณพี่ไปขี้แล้วก็นอนก่อนเลยนะคะ คุณพี่ไม่ต้องมากดดันดร.มัลลิกาค่ะ ถ้าคุณพี่รีบ คุณพี่รีบไปขี้แล้วก็นอนเลยนะคะ ไม่ต้องมากดดัน และขอโทษนะคะ คุณพี่ไม่ต้องสั่งค่ะ ดร.มัลลิกาไม่มีโปรดิวเซอร์ค่ะ ขนาดนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ยังสั่งกูไม่ได้แล้วมึงเป็นใครมาสั่งกูเนี่ยมึงเป็นใคร เป็นใครมาสั่งดร.มัลลิกาขนาดผัวดร.มัลลิกายังสั่งกูไม่ได้ ขนาดนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ยังสั่งกูไม่ได้ แล้วกูยังสั่งนายกอยู่ทุกวันทุกวัน คุณสังเกตไหม เวลานายกเปลี่ยนแปลงการแต่งกายเนี่ย เพราะว่าดร.มัลลิกาสั่งทุกชุด แล้วมึงเชื่อไหมระหว่างที่มึงดูอยู่ นายกรัฐมนตรีและผัวนายกรัฐมนตรี และก็แม่ผัวนายกรัฐมนตรีจากอำเภอขนดม เป็น FC ดร.มัลลิกาก็นั่งชมอยู่เช่นกัน สวัสดีค่ะคุณแม่ยายคะ สวัสดีคุณแม่ยายนะคะ คุณก็รู้นะคะ ว่าคุณแม่ยายนั่งชมอยู่ แล้วก็สวัสดีคุณแม่ยายเลยนะคะค่ะ ค่ะ คุณแม่ยายคะสวัสดีค่ะค่ะวันพ่อแห่งชาติสะใภ้ไม่ได้ไปกราบตีนพ่อใช่ไหมคะสวัสดีค่ะวันแม่แห่งชาติปีหน้าเนี่ยลูกสะใภ้จะไปกราบตีนแม่ย่าไหมคะคงไม่อะนะค่ะทุกวันนี้คุณแม่ยายพอจะทราบไหมคะทราบอะไรดร.มัลลิกาหลานทั้งสองของคุณแม่ยายเนี่ย รู้จักคุณแม่ไหมคะ หลานทั้งสองอะรู้จักคุณแม่ยายไหม Excuse me, sorry คือว่าหลานทั้งสองอะค่ะ หลานทั้งสองทั้งสามเนี่ยเขารู้จักคุณแม่ย่าไหมคะ อยากจะรู้มากเลยค่ะ เป็นความรู้ที่ไม่มีใครอยากจะรู้นะคะ แต่ว่าดรมัลลิกามีความรู้สึก advance มากเลย คือว่าดรมัลลิกาเนี่ยนะคะ อยากจะรู้มากเลยนะคะ ว่าหลานทั้งสองเนี่ยรู้จักไหมคะว่าแม่ย่าชื่ออะไร <laughs> นอกจากรู้จักราชสกุลแซ่อวยแล้ว นอกจากนั้นหลานแม่ย่าเนี่ย รู้จักไหมคะว่าแม่ย่าชื่ออะไร แล้วก็พ่อย่าชื่ออะไร แล้วก็อำเภอขนอมเนี่ยมันอยู่ที่ไหนของประเทศไทย แล้วก็อยู่ในไหนของโลก คือหลานทั้งสองเขารู้ไหมคะว่าอำเภอขนอมมีในประเทศนี้อะ